หลานนะมากันตรงนี้ลูกหลานโยมทุกคนไม่เจ็บไม่ไข้ตัวเย็นอย่างน้ำโยมพ่อโยมแม่โยมพี่ป้านาโยมสาวทุกคนลูกไม่เจ็บไม่ไข้ตัวเย็นอย่างน้ำนะไร้โรคาพยาที่มีราบใครจะเจอเพียโรคยาปรมาราภาความไม่มีโรคพันเป็นลาภประเสริฐมาเกิดกับโยมทุกคนเลยโยมโชคดีโยมโชคดีทุกคนบ่ายสามโมงตรงต้องอยู่ที่นั่นเลยนะตอนนี้เราเที่ยวได้ตามสบายตอนนี้เวลาจะเพลแล้วนะโยมเหลืออีกห้านาทีก็จะเพล นะเป็นเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีตอนนี้ใครหิวข้าวไปได้เลยครับโยมหิวข้าวไปเนี่ยนั่งร้านที่เหลือนะครับไม่ไกลสุดถนนเส้นนี้พอดีประมาณ ครึ่งวาแล้วครับนะไม่ถึงร้อยแปดสิบเมตรนะ สี่สิบวาเลยแปดสิบเมตรแปดสิบเมตรเองครับโยมเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแจกฟรีเจอร้านข้าวผัด ใบกะเพราราดไข่ดาวด้วยนะครับว่า
ดูปลาดูปลา
แจกฟรีครับ
ใช่ตรงนี้ไหม
ว่าเราต้องการให้ทานเองโยมเราต้องการจะทำบุญทำทานนะ มาถวายวัดแห่งนี้นะตรงนี้ก็มีนะสะพานของป้านะตั้งร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดฟรีให้นะ